น่าสิยืนรอจนขาจะชาหมดแล้วเนี่ย
เออ
มาละมาละมาละ
โอ้พี่อาเราซูไปมัวทำอะไรมาอยู่เนี่ยฮะชักช้า
น่าสิข้าสองคนยืนรอนานแล้วนะปกติไม่เคยตื่นสายนี่นะ
พอดีว่าข้ากับอาโหลอ่ะกำลังพาลอซูน้อยอยู่
ลอซูพูดอะไรเนี่ย อย่าไปฟังที่ลอซูมันพูดเลย คือว่าเมื่อคืนฉันนอนไม่หลับอ่ะก็เลยนั่งคุยกันยันเช้าเลย
เหรอ
เหรอ
จริงๆ
ข้าว่าแล้วไปหาของป่ากันดีกว่ามัวแต่ยืนคุยเลยก็ไม่รู้อ่ะ ชาวบ้านไปหมดป่าแล้วมั้ง
เออ
อ่าไปไปไป
อ๋อ รอก่อนรอก่อนรอข้าด้วย รอข้าด้วย
อาชิปา
อาลู อามูเซอร์ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ชื่ออาทิป้อ อามูเซอร์ อาลอซูกับอาทิป้อเคยชอบกันแล้วก็จะแต่งงานกัน
อืมใช่ใช่แต่ว่านะพ่อแม่ของอาทิโป้อะไม่ชอบอาลอซูก็เลยกีกาใช่ไหมพอกีกาเสร็จอาลอซูก็เลยวางแผนเพื่อที่จะพาอาทิป้อหนีไปแต่ว่าถูกจับได้ซะก่อนพ่อแม่ของอาทิป้อก็เลยพาอาทิป้อย้ายไปอยู่ที่อื่นไกลๆเลย
อืม
นี่แล้ว
เอมีเมียยา
ข้ามีเมียละนี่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 อาโหลเมียข้า